เชื่อมไปก่อนเดี๋ยวถึงวาระที่เข้ามาน้อมเข้ามาหาแต่ในยุคไหนสมัยไหนก็ตามทีคุยกันรู้เรื่อง จบเลย พอคุยกันรู้เรื่องจบเลย ตอนนี้คุยกันยังไม่รู้เรื่องแต่จบให้ก่อน ส่วนหนึ่ง จบให้ก่อนส่วนหนึ่ง จบให้ก่อนส่วนหนึ่ง
来
เป็นฟอสซิล แล้วก็ไป แล้วก็อยู่ในสภาพเขตแดนพิเศษเฉพาะตัวเองใช้กรรมเฉพาะ
就会在这个地方
มันเฉพาะนั้นแหละจิตอ่ะ ขยับขยายไปไหนไม่ได้เลยเรียกว่าเขตแดนพิเศษ แห่งการใช้กรรมเฉพาะตนเฉพาะจิต
特殊社会告诫，它就是那个无法动弹，动弹不了的，它就是在这一里面
เรียกเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมเฉพาะจิตเฉพาะตน
它就是
สองหน้าไปไหนไม่ได้เลยขยับไม่ได้เลย
特殊社会告诫，动它动不动。
ความเชื่อเนี่ยอันตรายนะ
那个信仰特别的危险，
ไอ้ความเชื่อเนี่ย
那些信教
ความเชื่อกับความไม่เชื่อเนี่ยอันตรายทั้งคู่
和不信，两者都非常的危险。
ไม่เชื่อก็ปฏิเสธ
的话就是
แต่ถ้าเผลอไปปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ควรปฏิเสธจะซวยเลย
一旦那些
<laughs> ไม่รู้ว่า
就进入到这些里面，然后对那些
วนเวียนกันข้ามกันข้ามกลับเลยก็แล้วกันกว่าจะมาสรุปกันได้วนอยู่นั่นน่ะเพราะตัวปฏิเสธ
就是也是
ไอ้ตัวความเชื่อก็อันตราย
随着而来的，所以都是危险的，
เชื่อไปทั่วที่ทั่วแดนเกาะไปทั่วเลยยึดไปทั่วเลย
特别觉得就会特别去抓的另外一个
แล้วทีนี้ก็ต้องเป็นวิบากวนเวียนเที่ยวเกาะที่ยึดแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเกาะหลายสิ่งหลายอย่างก็วนเวียน
接受，然后就变成这种任循环，就不断的在轮转，各种各样的事情啊，
เกาะไปเรื่อยๆทุกทุกชาติไปอย่างเงี้ยลงลำบาก
就生生世世的各种的显现啊，你去转的呢，有的转，
ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ
所以
ความเชื่อหรือไม่เชื่อศรัทธาหรือไม่ศรัทธาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับศรัทธาไม่ศรัทธา
那些无关
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ
那些无关的事也无关，无关也无关就是呢，
มันจึงจะไม่มีมานะ
这样的话才不会有我执，没有知见的话，
ไม่มีมานะทิฏฐิ ไม่มีมานะในตัวมันเองหนึ่งแล้วก็มันก็ไม่มีมานะเกี่ยวกับเรื่องใดอย่างหนึ่ง
没有和我中的这种知见，也没有知见去对应任何的，
มันจะไม่มีมานะเกี่ยวกับเรื่องความเห็นความหมายแบบนี้แบบนั้นแบบอะไรๆเรื่องความเชื่อ
它就没有你我执对这种见解啊、知见上的啊、含义啊这样那样的啊，信的呀，或者是不信的呀，
หรือความไม่เชื่อ มันจะไม่มีมานะซ้อนทั้งหมด
没有我执掺杂
ประการแรกมันจะไม่เป็นมานะในตัวมันเองถ้ามันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนะ
自己都没有我执，我无关无关的话，
ถ้ามันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองเนี่ยมันจะหมดมานะในตัวมันเองมันจะไม่มีมานะในทิฏฐิ
是会就没有我执，没有知见，知见就无我执。
ดังนั้นจุดที่มันจุดเริ่มต้นของตัวอันตรายที่สุดก็คือตัวเองนั่นแหละ
危险的原型和起点就是我，
ตัวมันเองนั่นแหละ
就是我，
จุดเริ่มต้นเลย
这是开始。
ของ อันตราย
危险。
มันวนไงมันจะพาวนไปเรื่อยมันจะแตกกิ่งก้านสาขาในการที่จะหลงวนไปเรื่อยๆทุกเรื่องทุกราวทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันจะวนไป ประตูสวรรค์น่ะ
是天堂，
ต่างล่ำเลยกันว่าเนี่ยมันเป็นประตูสวรรค์นะที่เทวดาบันดาลขึ้นในช่องนั้นน่ะ
大家都听说这个是可以通向天堂的一个大门，
ไม่ว่าภาคทิพย์ไม่ว่าจิตวิญญาณไม่ว่ามนุษย์ก็พากันแห่ไป
不管是天众啊、民众啊、人类层面啊，他们就以这个
โดยความเชื่อ แต่แล้วพอไปถึงก็คาหน้าประตูแล้ว
信仰嘛，就涌过去。但是到了那里，他就是卡在
ไม่เห็นมันจะสวรรค์กันตรงไหนภาคทิพย์ก็ด่าอยู่นั่นน่ะด่าเทวดาด่าแม้กระทั่งเง็กเซียนต้องเต้
那块门上，也没看到天堂在哪，所以那些灵石啊，他就是在那里
เพราะภาคทิพย์
埋怨嘛、骂嘛，连玉皇大帝也骂，
ไอ้ภูมิต่ำๆมันก็ด้านด้นมาไงจากที่ต่างๆเพราะล่ำลือไง
因为那些下围棋的空间，它从各地方的地方就涌来，它就是因为有这样子一个观念还信念嘛，他就是
แล้วมันก็เชื่อ ไปออที่หน้าประตูสวรรค์มันก็ด่าหลวงพ่อก็ไปก็ได้
涌到这种门口，以为是可以通往天堂。
ไปนี่เหมือนก็ไปให้เขาร้องทุกข์
然后龙婆在那里的时候，他们就在那里
ต้องไปยาศึกหมดทั้งสวรรค์ทั้งไม่ใช่สวรรค์
就来向龙婆这个倾诉嘛，诉苦，
บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เขาบันดาลขึ้น
然后龙婆就来讲，也不是地狱，也不是天堂，
แต่มันไม่ใช่
因为它是那种
ระบบ ประตูสวรรค์ที่แท้จริงก็คือการกระทำของตัวเองนั่นแหละ
真正的天堂，其实就是自己的善行，就是
จิตที่ดีกับสรรพสิ่งปากที่ดีกับสรรพสิ่ง
以自己的言语意的这种好，
พฤติกรรมที่มันดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง
显化给所有一切的，对待所有一切，这是真正的天堂。
นั่นแหละเป็นประตูสวรรค์ แต่ไม่ใช่ประตูนิพพาน
天堂。但是这个不属于涅槃的，涅槃不是没有的，没有涅槃，
ประตูนิพพานไม่มี นิพพานไม่มีประตู
因为涅槃没有门，
แล้วก็ไม่มีผู้เข้าประตู
然后也没有进门的、入门的。
ว่าไง จิตดีแต่ว่า
คนที่หัวโต
จิตดีแต่ว่าอะไรรู้ไหม เขาว่าตามเขาเขาว่า
心好，但是就他们这么说嘛，他们这么讲，
เขาเชื่อตามเขาเขาว่าก็เชื่อตามเชื่อตาม
他们这样说，所以就跟着他们这样信嘛。
เขาว่า
他们这样说，所以就信了，
หัวก็เลยมีเขา
所以就头上长角了。现在正在跟着有角的鹿角爬。
ใช่ไหมเนี่ยใช่เปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิอโหสิ จิตดีทุกอย่างมันดีแต่ว่า
心好，所有一切好，
มันดีก็เลยออกมาเป็นตัวสีขาวเพราะมันดีจิตดี
好，因为心好，所以显化成白色。
นิสัยก็ดีแต่ ไอ้ตรงที่มันไปเชื่อง่าย
心好性格
เขาว่า
但是
อะไรก็เชื่อเขาว่าอะไรก็เชื่อเขาว่าอะไรก็เชื่อ
太轻信他人了，他们讲什么，然后也信，
แล้วไม่เชื่อธรรมดานะไปว่าต่อด้วยไง
然后不是平常的信哦，还以自己的信去传达，
ไปเล่าต่อไปขานต่อไปคนอื่นก็เชื่อต่ออย่างนั้นอย่างนี้
让别人再继续的去相信这样，
ก็นี่เกิดมาก็ต้อง
所以多多的去干
แต่ว่า <coughs> โดยส่วนมากแล้วภาคทิพย์ทั้งหลายเขาจะรู้ตัวเองว่าเขาทำกรรมอะไร
大部分的话，他
ที่ได้มาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเขาจะรู้
灵性层面他也会有自知，他做了什么，然后会遭到什么样的报应。
แต่ที่เราพูดให้ฟังนี่เราก็พูดในภาคอยากฟัง
我们现在讲出来，就是讲给肉身层面的人，那灵性层面是自知的。
นั่นเอง ที่พีระมิดก็เหมือนกันนะ พวกจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในมันก็ด่าไอ้ตำหนิ หลอกคนอยู่นั้นเรื่องความเชื่อหลังความตาย หลอกกันอยู่นั่นน่ะ อาจารย์เจียเที่ยก็หลอกกันอยู่นั่นน่ะ
这个地方都是骗人来，就这种信奉。
มันไม่ได้มีอยู่แค่นี้มันหลายยุคหลายสมัย ไม่เชื่อกันว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีนะนี่
做广告啊，宣传啊，这样好那样好，
เหมือนว่า
传留下来，流传下来的。
ยูซุ ซุปไก่อะ ยูซุ เขาบอกว่า พวกฟาโรห์ทั้งหลายมั้ย บอกว่า มเหสีคือแสงสว่าง
就是那天导游讲的嘛，
หลวงพ่อก็เลยชี้นู่น
就是
นั่นมเหสีนู่น
那个皇后是阳光是什么的，然后说就指着太阳说那才是真正的光明。
ตลอด ก็แสดงว่ามเหสีสว่างก็แสดงว่าฟาโรห์ไม่สว่าง
那你那个国王认为皇后光明的话，那证明那个国王是不光明，就是不阳光。
ได้ค่านิยมแบบนี้
反正它就是一种流行，早上我会就那
ความสว่างสวยมันอยู่ที่
导游跟他讲，
ตัว
光明
ของทุกคนเอง
它在于每个人的自身上，
ที่ทำดีกับสังคมที่ให้กับสังคม
对社会的一个行善啊、
นั่นแหละคือความสว่างที่จะนำตัวเอง
奉献啊，这是指引自身的一个光明。
ไม่ใช่ที่ไหนตัวเองนั่นแหละ
在哪里？光明就在自己身上，自身身上。
ที่มันตายไปแล้วมันไปไหนกันไม่ได้มันหมกมุ่นชีวิตมันหมกมุ่น
死了以后分担不了，离开不了，是因为他在生之前就是沉浸啊、沉迷在这种生活的运行中。
ก่อนตายมันหมกมุ่นหมกมุ่นกับการเป็นอยู่กับการชีวิต แล้วนี่ยังไม่ได้บอกอีกประเภทหนึ่งไอ้ที่มันไปเกิดไปครึ่งคนครึ่งสัตว์
那还有一部就是，
ของเทวดาอีกภูมิหนึ่ง
另外维度的
ไม่ใช่แค่เงือกแค่มัจฉาคือเทวดาแค่ครึ่งคนครึ่งสัตว์
半人半兽的，还有仙众的，它不光是什么
ดีแต่หมกมุ่น
美人鱼啊，或者是人类兽啊，是
แล้วหมกมุ่นแต่ละเรื่องก็ต่างกันด้วย
还有各方面维度更高的，然后就是好，它很好，但是它沉醉沉迷，
ดังนั้นในที่ครึ่งคนครึ่งสัตว์ในภาคทิพย์อ่ะ
然后沉醉沉迷的话，它也是各式各样的这种
ที่มันมีอยู่มันไม่น้อยด้วย
那些维度嘛，就是
มันไม่ถึงกับลองภูมิต่ำไม่ถึงกับลองภูมิเดรัจฉานเต็มตัว
半身半兽的这种，它没有说是进入到这种下维次，
ตัวไหนก็มันตัวหมกมุ่นหมกมุ่นตัวหลงหมกมุ่นในการเป็นการอยู่ทุกอย่างแม้แต่การใช้ฤทธิ์หมกมุ่นในการใช้ฤทธิ์เนี่ย
但是它有一些比较高维度的，它就是沉浸在那种
คุณก็ไปลองครึ่งเทพครึ่งเดรัจฉานอยู่นั่น
使用的生活中，他有时候就是沉迷于法力这样子嘛，他也会转世到这种半
เข้าใจไหม หมกมุ่นในการปกครองหมกมุ่นในการทำงานอย่างนี้เป็นต้น
女生半兽的这种维度，有时候就是沉浸在这种工作上，
ต่อให้คุณทำงานดีแต่คุณหมกมุ่นไง มันก็จริงจังหมกมุ่นและความหมกมุ่นตัวนี้มันเป็นความหลงไงดีแบบหลงนึกออกไหม
哪怕你工作，就是你的认真啊，你的认真的这种对啊，你的
นั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเทพส่วนหนึ่งก็เป็นเดรัจฉานมันจะมีอยู่เยอะ
好的那种工作啊，但是他是沉醉嘛，所以他就会转换为这种半兽半
แล้วนิสัยดีจิตดีว่าแต่ว่า
人的这种维度。那你的性格好，
ติดตัวสนุกสนานเลื่อนเทิงบันเทิงร้องรำทำเพลงดีดสีตีเป่า
心好，但是你就喜欢那种好玩啊、有趣啊，
ก็ไปลองเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์อีก
就是音乐啊，然后也会转到那种半人半兽的维度，像金翅鸟啊之类的。
มีปีก บางคนก็อยากกินละนีกินนอนอย่างนี้เป็นต้น อีกพวกหนึ่งก็กระเวก
然后另外一部分就是
อย่างที่ไปโปรดที่เวียดนาม
我们去南部的那个，
กระเวก คนก็อยากจะมีเสียงดังนกกระเวกเป็นเสียงที่
因为是很
แหลมเพราะ กังวาน
悦耳的声音嘛，
ก็ติด
叫什么一种鸟嘛。
แล้วก็มาหาหลวงพ่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจสัจธรรมหรอกเขาอยากมาชมบารมี
然后他人就抓执他的这声，然后他来找龙婆法门的时候，他就说是
แต่มึงรู้ไหมกูก็พูดไปฟังไปฟังมาเขาสลดลง
他来找龙婆不是因为想听法，是因为龙婆的这个那个光明，然后他过来的。
สลดลงกับการเป็นอยู่ของตัวเอง อายุมัน มีจำกัดทุกอย่าง
然后龙婆他就说你来看我的佛吧，但是呢我会给
ตายไปแล้วจะไปไหนต่อ หลวงพ่อก็ยกภูมิเทวดาให้ฟังเลย
你，就是每一种功德波它是有期限的，
เทวดานะสมัยเป็นคนมีอยู่ภูมิหนึ่ง
就是龙婆也打个比方，
ใครจะด่าก็ยิ้มใครจะว่าก็ยิ้มดีหมดเลย
有一个维度嘛，
ไม่โต้ไม่ตอบไม่เถียงนั่นนี่ก็ยิ้มแต่ไปเกิดเป็นเทวดา
谁称赞他，谁骂他，就那个维度的话，
ไปอยู่ในภูมิที่เลื่อนเริงบันเทิงก็มีแต่ประโคมดีดสีตีเป่า
他就是都无所谓，然后呢，他就会转世到一个很
แต่อยู่ๆวันหนึ่งวุบลงไป
美妙的这种
เกิดในท้องหมา
维度里面。但是
หมดบุญ
就有一天就动不动的他就
ไอ้เทวดาเพื่อนกันก็สงสัยแล้วมันเป็นยังไงก็ถามหลวงพ่อ
堕落下来了，成为仙众。然后那个仙众就问为什么会这样，为什么突然间就堕下来了？
หลวงพ่อก็บอกว่ากรรมมันเข้าคิวกันให้ผล
然后龙婆说业障它是排着队来的嘛，
กรรมเนี่ยมันเข้าคิวกันให้ผลกรรมดีกรรมไม่ดีอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี
就业障它是排着队，好的情绪不好的情绪啊。
จริงอยู่เขาด่าเขาว่าคุณไม่โกรธคุณยิ้มให้เขานี่นั่นอารมณ์ดี
人家骂你，你还是笑的，
แต่มันมีอารมณ์บางอย่างที่มันไม่ดีรู้ไหม
但是有一些不好的情绪呢，
ทำให้เกิดเป็นหมาอารมณ์ไหนอารมณ์หวง
就是
อารมณ์ห่วง
会堕入到狗道，就是担心啊、眷恋啊，
คุณมีห่วงคุณมีห่วงมีหวงมีอารมณ์ห่วงอารมณ์หวงกับสิ่งใดๆมาก
你有担心，有你有这种抓执，
อารมณ์ดีมีมากอารมณ์ไม่ดี
像这物品啊，这种，
มีมากต่างกันแค่ไหนมันเข้าคิวกันให้ผลก่อน
就是你的好的情绪啊，不好
อารมณ์มากมันก็ให้ผลก่อน
的情绪啊，它
พอหมด อายุละกรรมจากอารมณ์นั้นไปก็ไปเสวยกรรมอีกอารมณ์หนึ่ง
都是有同样的价值的。就是如果
ไปเกิดเป็นหมาลงท้องหมาเพื่อนตกใจเลย
你把这好的这种情绪
ไอ้เพื่อนกูอยู่สนุกกันกันดีๆมันเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่ง
耗完了，然后你又堕入到狗道了，他的朋友都会吃惊，为什么大家都
เพื่อนลงไปในท้องหมาเฉยเลย
好好的在这里待着，你怎么
หลวงพ่อไปพอดี
突然间就堕入到这种狗道了，就到了那个狗的胎盘里了。
เลยได้ บอกให้ฟังวิธีการมันก็คือเธอที่อยู่สวรรค์เนี่ย
然后龙婆就说，就是因为你在天堂的时候，
เธออย่ายินดีพอใจกับอารมณ์สนุกสนานเรื่นเริงที่เธอกำลังได้ผลอยู่ณเวลานี้อย่า
你别对这种就享受啊，就在那个时候的这种
เฉยๆกับมันไปเรื่อยๆ
幸福美满啊，
พอเราไม่เข้าไปเสวยผลในอารมณ์เหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยมันจะนอกเหนืออารมณ์สวรรค์ชั้นนี้ไปอีก
要平常的。如果你不去进入到这方面的这个情绪里面的话，
ไม่ใช่รอให้อารมณ์กรรมมันหมด
你会超越这种
เมื่อหมดบุญ
天堂的这个维度。
มันก็เปลี่ยนมันอย่างไม่ต้องรอ
是等到这种期限完了以后转维
เฉยๆก็มันไปอารมณ์พวกนั้นพวกนี้อะไร
你别去等到这种期限完，然后
อารมณ์ดีเขาสนุกสนานก็เฉยๆไป
转化维度。
อย่าเข้าไปเสวยด้วย
只要好的情绪啊，
มันเราจะยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นนี้ไปเรื่อยๆ
你就变就是平常嘛，这样你会超越平常的维度，你就不会陷入到被期限的掌控的这种
เพื่อนหนึ่งซวย
因果里面。
ไอ้เพื่อนหนึ่งโชคดีไป ทัน
因为这个龙婆。
เกิดเป็นหมานะห่วงเนี่ยห่วงเนี่ยห่วงอะไรนะ
担心啊，舍不得呀，这种都会堕入到狗道。
ผมไม่เชื่อมึงหรอก ปากกระจายมันคนละเรื่องกันเลยนะ <laughs> ดังนั้นบางคนเนี่ยจิตใจดีงามแต่ว่า
所以有些人心很美好，
แค่มันมีอารมณ์ห่วง
但是他只是有一些舍不得或者担心，
ไปเกิดเป็นหมาก็หมาตัวสีขาวทั้งตัว
他就会转世成就全身都是白色的，
แค่ห่วง
就只是那么舍不得，
แต่บางตัว
眷恋一点。但有一些呢，
สีขาวแต่ปากสีดำ
白色的，但是嘴是黑色的，
เรือมาแล้วเหรอคะ
身体是
ปากไม่ดี
เรือมาแล้วค่ะ
白色，嘴是黑色，那就是他的嘴。
คืออะไรก็ดีๆแต่มัน